ไป
ช่วยยัง
ปิ้งกุ้งให้ลูกกินแน่
มุ้ยมือไม่ตีนหมาก็ให้กินเองนะแม่
หัวหน้าให้จังไหน
ปิ้งกุ้งให้ลูกกินแน่
ดูไม่มือไม่ตีนหมาให้กินบ่เป็นหมาแต่ห้าสุขเฮ็ดเอาแม่ทั้งลูกน้องทั้งหัวหน้ามาใส่กูหมดสันดาน
กูเสียได้กินดอก
ไม่ได้กินละ
เออคือเบิ่งหน้าแล้วดิลูกกูสิกล้าใส่บ่ มักจมหลายเฮ็ดกินเองก็ได้ตัวไม่ตู้อันนี้ก็มันจมเก่งแท้ว่ะ มากินน้ำกันทุกคนจะแซ่บบ่
มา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 กินกัน เออกินเลย
โอ้ยมันจะแตกบนกู
เอาก็เดี๋ยวมาเจ้าบ่อยากโดนเนี่ยบอกเฮ็ดบ่เฮ็ดเด้
เอ้ากูก็อยากจะบอกกูไม่ได้ให้กูก็อยาก มาใส่กูเฮ็ดเนาะ อีนี่ขายเครื่องก่อน